ตอนนี้ท่านประธานในพิธีครับก็คือ
จันตริเควิมา เน ทีเปรเตเต ภุมมาจายันตุเทวา
มา สัมพุทธัสสะ ยันติพุทธัง รนังกัจจามิตุติจามิตติยันติพุทธัง สวานะโมตัสสะปะทานะโมปะเตนะสัจเจ นะสโมนเวตาอมตัง ปรัตต
ปือและตำบลโป่ง ได้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นทางคณะกรรมการวัดเขาโพธิ์ทอง จึงได้จัด
ปิดทองหลวงพ่อดำถือว่าเป็นประเพณีทางพุทธศาสนา ที่มีความสำคัญอีกงานหนึ่ง ต่อพุทธศาสนา ต่อพุทธศาสนิกชนทั่วไป ผู้มีความเคารพนับถือต่อองค์หลวงพ่อดำ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ที่ได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองให้ความเคารพนับถือมาช้านาน
นันทิวาจโนเอวังตวะปัสสัง นิปัตตวานร
ฟรีตลอดงานนะครับแจกอาหารมา ไปครบครบยังครับไม่ครบใคร
สังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา นาจักุมา ภว
อันนี้ครับท่านรองเนกพัฒนางานครับ นะครับแล้วก็ฆราวาสพิธีเปิดงานจบแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็มีงานต่อไปครับเพราะพิธีเปิด งานนี้
หนึ่งสองสามสี่ เริ่มก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แห่งนี้ นอกจากนั้นยัง ล้วนแต่นับถือพระพุทธศาสนา
ญาติโยมทุกท่านที่โยมที่เดินทางขึ้นมาข้างบน
บรรดาญาติโยมที่
ไอ้บน
ของตนเองใครดวงไม่ดีบุญไม่นำพาวาสนาไม่นำส่ง
ก็จะแม่หลวงพี่หลวงตาหลวง